รีย์แห่งนี้ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เกิดมีการก่อสร้างเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีหลังจากปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โดยสมัยนั้นจอมพลป.ก็ได้มีการ ให้อาจารย์ศิลป์พิรศรีนะครับสเก็ตแบบร่าง ไอ้สี่มุมที่เราดูด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีตรงกลางเป็น พานรัฐธรรมนูญเนาะแล้วก็สี่มุมอย่างนี้ หมายถึงภาคทั้งสี่นะครับปรากฏด้านข้างเนี่ยจะมีรูปปั้นเป็นรูปปั้นนูนสูงกึ่งลอยตัวนะครับอยู่ ชิ้นละสองด้านนะครับรวมแล้วเป็นแปดชิ้น ซึ่งจริงๆแล้วหมายความถึง การปกครอง แปด แปดอย่างเช่นทศพิธราชธรรมการบริจาค กฎหมายจะมีรูปปั้นต่างๆปรากฏว่า ย้อนกลับมาไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นมีการฉลองกรุงนะครับลุงได้มีโอกาสโชคดีไปเห็นแบบสเก็ตที่เป็นปูนพลาสเตอร์ตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นปูนพลาสเตอร์ซึ่งแข็งมากเนื่องจากว่าอาจารย์ศิลป์พิรศรีเนี่ย เขาเขามีการเล่าต่อๆมาเนาะจากในช่างยุคนั้นว่าท่านได้เอาไปแช่ในน้ำนมทำให้เกิดปูนเนี่ยมันมีปฏิกิริยากับแบคทีเรียอย่างหนึ่งทำให้ปูนแข็งมากเลยนะครับปรากฏว่าลุงได้เห็นแบบสเก็ตทั้งแปดแบบ แต่น่าจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ทำให้ประติมากรรมอันนั้นมีรูปปั้นแค่สี่แบบเท่านั้นเองจริงๆมันหมายถึงอาชีพทั้งแปดอย่างในการปกครองนะครับปรากฏว่าบันไดมีทั้งหมด สิบขั้นหมายถึงวันที่สิบ มิถุนาคือเดือนหกนะครับเพราะนั้นจะมีวิธีการคิดเข้าไปอีกปรากฏว่าเราจะเห็นลูกปืนปืนใหญ่เนี่ยคว่ำลงอย่างนี้ครับ แล้วก็มีโซ่ร้อยรอบเลย ปืนใหญ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากระบอกเนื่องจากมีการทรงไปไปยึดอำนาจพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดในปี สองพันห้าร้อย สองสี่เจ็ดห้า จึงมีปืนใหญ่คว่ำลงที่หมายถึงการ ยึดอำนาจโดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อนะครับปรากฏว่าความสูงก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะคราวนี้เราไปหาที่เป็นนิ้วเป็นฟุต นะครับปรากฏว่าตรงกลางนี้ก็จะเป็นโดมนะครับเก็บ เรื่องราวต่างๆไว้มากมาย พายนาคออกมาพ่นน้ำนะครับพานรัฐธรรมนูญมีพานสองอันเราเรียกพานอันล่างว่าพานแว่นฟ้านะครับส่วนอันบนเป็นพานรัฐธรรมนูญสมัยนั้นก็จะใช้เหมือนปัจจุบัน นะครับหรือจะเป็นกระดาษ ลุงไม่เคยเห็นตัวจริงเนาะแต่ว่าเขาว่าเขาว่ากันว่าเป็นแผ่นทองคำจารึกซึ่งและรัชกาลที่เจ็ดทรงพระราชทานให้นะครับคราวนี้ในยุคนั้นเอง ปรากฏว่าอย่างว่าเนาะ เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็เกิดการทุจริตเกิดขึ้นก็มีการสั่งทำพานตัวนี้นะครับในราคาแปดร้อยบาท สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวคงชามไม่ถึงสลึงเนาะ ก็มีการว่าจ้างอาจารย์ท่านหนึ่งทำปรากฏว่าไม่มีเงินจ่ายอาจารย์ท่านนั้นก็คืออาจารย์ จิตรบัวบุตรนะครับซึ่งเป็นอาจารย์คนเดียวในประเทศไทยในยุคนู้นนะครับ ที่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์ โลกมากจนฝรั่งยอมรับเนื่องจากว่าครั้งหนึ่งมีการประชุมระหว่างเอเชียแล้วก็ระหว่างยุโรปนะครับ ทรงได้มีการเชิญท่านไปเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ปรากฏว่าฝรั่งมันก็เห็นคนไทยตัวเล็กเนาะแล้วก็ไม่น่าเงอะเงอะงะงะไม่น่าจะมีความรู้ก็ถามว่า สิ่งที่อยู่ห้องนี้ อันไหนที่มันเก่าที่สุดในโลกปรากฏอาจารย์จิตรบัวบุตรนะครับก็ไปยืนหยิบเอาเป็นชิ้นกระดูกเล็กๆมานะครับเป็นส่วนหน้าผาก หน้าผากของมนุษย์นะครับ นูนออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกอันนี้เก่าที่สุดในโลกฝรั่งเลยยอมเชื่อเรื่องนี้ว่าท่านมีองค์ความรู้จริงๆเพราะว่าฝรั่งเนี่ยจะใช้วิธีการใช้พิสูจน์ด้วยการใช้คาร์บอนสิบสี่หรือว่าตำรับตำราเปรียบเทียบนะครับปรากฏว่าคนไทยใช้แค่มองสายตาเพราะนั้นอาจารย์จิตรบัวบุตรเนี่ยจำได้แม้กระทั่งก้อนอิฐนะครับที่ปูวัดอรุณว่าเปลี่ยนมาในรัชสมัยไหนสั่งเข้ามาในพศอะไรหรือว่าวัดต่างๆมีโบสถ์วิหารวิธีการสร้างยังไงนะครับเราย้อนกลับมาไอ้อนุสาวรีย์แห่งนี้จะเห็นได้ว่ารูปทรงมันของมันจริงๆที่ที่แท้จริงก็คือทรงที่เราเรียกว่าดวงดาวนะครับก็คือมันดารานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขามีความเชื่อเหมือนกันว่าอนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นอนุสาวรีย์ที่สวยงามสมบูรณ์ที่สุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วแต่ละคนก็จะบอกว่าที่นั่นสวยกว่าที่นี่สวยกว่านะครับอ้าวย้อนกลับไปใกล้ๆสนามหลวงอีก ก็จะมีอะไรเนาะวัดอะไรเนาะฝั่งข้ามข้ามน้ำไปนะครับ คนก็จะชอบไปช่วงลอยกระทงมากเลยจะเห็นได้ว่าจะมี ปราสาทแห่งนี้นะครับสวยงามมากเลยแล้วก็มีเหมือนอพอลโลเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอยู่สี่มุม ตรงกลางเป็นเหมือนจรวดอย่างเงี้ยนะครับแบ่งออกเป็นสิบหกชั้นนะครับ หมายถึงสวรรค์ทั้งสิบหกนะครับด้านข้างก็คือเขาพระสุเมรุเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารูปทรงของวัดแห่งนี้คือวัดอรุณนะครับหรือวัดมะกอกเดิมนั่นเอง ถูกตัดมุมอย่างนี้ เห็นหรือยังว่ามันคือมันดารานะครับเสร็จแล้วก็มีการยักมุมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้ อ้าวขยายอย่างนี้เนาะ นะครับเป็นทรงอย่างนี้ทั้งสี่ด้าน ดูให้ดีนะหนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสี่ด้าน สามคูณสี่จึงเป็นสิบสองนะครับ หมายถึงอะไรเอ่ยสิบสอง แล้วอาจจะตีความเป็นเดือนเป็นอะไรก็ตามเนาะ มันหมายถึงรูปจักรวาลเพราะนั้นไอ้ตัวนี้เองเขาเรียกว่าการย่อมุมแบบไม้สิบสองทำไมถึงเป็นไม้สิบสองเพราะสมัยก่อนยังไม่มีตลับเมตรยังไม่มีการใช้เชือกมาวัดนะครับก็เลยใช้มาตรฐานคือเช่นกะลาเจาะรู นับเป็นเวลาที่มาตรฐานของแผ่นดินแล้วก็ใช้ไม้ที่มันมีลักษณะเท่าเท่ากันเป็นเมตรเป็นศอกเป็นวานะครับเพราะฉะนั้นเราเลยเรียกติดมาและอีกอย่างหนึ่งที่ใช้กันนิยมก็คือในพหุรัตใช้ก็คือไม้วัดผ้าเห็นไหมเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่ดิ้นไม่ใช่เป็นพลาสติกเอ็นเนาะอ่าคราวนี้ลุงพูดมาถึงเอ็นอีกแล้ว สมัยก่อนเหมือนกัน นะครับ เรามีเส้นเอ็นมาคำว่าเส้นเอ็นเนี่ยมาตั้งแต่เจ็ดร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ น่าจะแห่งแรกก็คือน่าจะทางภาคเหนือเนาะสมัยก่อนเขาจะใช้ ข้อเท้าวัวครับมันจะมีเส้นเอ็นเนาะเขาจะมานึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดแต่ตากแดดเสร็จก็มาทุบทุบทุบดึงยืดครับ ผ่านรูตรงนี้ เป็นไม้ปักหลักนะครับแล้วก็ทำมาเป็นพันๆปีเหมือนกันนะคือคือเอาไอ้เส้นเอ็นตัวนี้ลากผ่านนี้ถึงจะได้ระดับของสายตานะครับ เราเลยเรียกอันนี้ว่าเป็นเส้นเอ็นเห็นไหมมันมาจากข้อเท้าวัวปัจจุบันเป็นพลาสติกเราก็เลยเรียกติดปากมาว่าเป็นเส้นเอ็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิด เรื่องมันดาลาเรื่องจักรวาลเป็นเหมือนกันหมดทั่วโลกย้อนกลับไปจำที่แล้วได้ไหมเมื่อ หกพัน ปีที่แล้วชาวอะไรเอ่ยบาบิโลเนียนะครับเป็นคนกำหนดเรื่องชื่อวันแล้วทำไมต้องมีเจ็ดปรากฏว่าในอินเดียมีเทพสำคัญสำคัญเกี่ยวกับวันเนี่ยทั้งหมด เก้าองค์ นะครับอีกสององค์ถูกตัดออกไปคือใครนะที่ตัวตัวเป็นยักษ์แล้วหางเป็นงูตัวดำบึดเลยชื่อว่า อสุรินทราหูนะครับเกิดใน ภพที่แปดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีที่มาอีกเลขหนึ่งหมายถึงอะไรเลขสองหมายถึงอะไรเลขแปดหมายถึงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเลขเก้าคือพระเกศ พระเกศก็คือหางที่ เอ่อของเอ่ออสุรินทราหูนี่หลุดออกไปเนาะเป็นงูเพราะนั้นก็เลยพุ่งไปเป็นดาวหางวิ่งรอบจักรวาลเลยปรากฏว่าทั่วโลกเขานิยมคือ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันอินเดียก็เลยต้องตัดสิทธิ์เทพสององค์นี้ออก เป็นเทพแห่งความลึกลับปรากฏว่าทั่วโลกเหมือนกันคิดว่าเลขแปดคืออะไรนะ ที่มันไม่สิ้นสุดเห็นไหม เรียกว่าอะไรนะครับ Infinity นะมันเป็นวิธีการคิดปรากฏอย่างนี้ Infinity ไหม ไม่สิ้นสุดเหมือนกัน ปรากฏว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีค่าเลยเลย ยกเว้นตัวนี้ในเลขของมงคลที่คุณไปทำโทรศัพท์ทั้งหลาย ทันทีที่ตัวนี้ไปอยู่กับใครสนับสนุนคนนั้นมีจำนวนมากๆขึ้น คนคนนั้นจะมีค่าสูงขึ้น เพราะนั้นตัวเองมีค่าไหม ไม่มีค่า มันเป็นวงกลมศูนย์ ปรากฏนำหน้าในหนึ่งในหนึ่งนำหน้า ในนี้เป็นพันแล้ว ปรากฏมีเลขศูนย์นำเยอะๆ ปรากฏในสองในสามในสี่เพราะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้เป็นผู้สนับสนุนคนนี้นะครับ มันมีวิธีการคิดทางสัญลักษณ์อีกเยอะแยะเลย เช่นการนับตัวเลข การนับเดือน นับวัน นับปีนะครับ คราวนี้ กลับมาถึงที่ประเทศไทยก็จะมีวิธีการคิด เช่น เอ่อเราไปได้ศาสตร์มาเรียกว่าฮวงจุ้ยในในศิลปะมันไม่มีฮวงจุ้ยเนาะ มันคือวิชาการออกแบบตกแต่งอย่างเช่น เขาจะมีข้อห้ามว่าประตูห้องน้ำประตูห้องครัวอย่าไปตรงกันนะมันไม่ดี ความไม่ดีเนื่องจากว่าอะไรเชื้อโรคจากห้องน้ำอาจจะหลุดเข้าไปในอาหารนะครับ แต่ในฮวงจุ้ยก็จะมีคิดว่าอ๋อมันไม่ถูกชะตกชะตาเนาะอย่างเช่นสมัยก่อนนิยมกันก็คือสัญลักษณ์คืออะไรหน้าบ้านเป็น น้ำเห็นไหม ด้านหลังต้องเป็น ภูเขาเนื่องจากว่าสมัยก่อนเขาติดต่อกันทาง น้ำครับเขาเดินทางทางน้ำเพราะฉะนั้นการค้าขายทางน้ำ ถึงได้เจริญรุ่งเรืองมากด้านหลังเป็นเขาเนื่องจากว่าบังแรงลมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวิธีการคิดปัจจุบันก็จะทำเป็นเรื่องฮวงจุ้ยนะคราวนี้กลับมาเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆทาง ศิลปะมันถูกสอดแทรกไปในทุกที่นะครับเมื่อกี้จำได้ไหมธนาคารอะไรนะธนาคารกรุงเทพไปแล้วเนาะ ไอ้ธนาคาร ไทยพาณิชย์อ่าโทษโทษที นะครับปรากฏมีอีกธนาคารหนึ่งชื่อธนาคารอะไรเนาะ กรุงเทพเพราะนั้นกรุงเทพ หมายถึงเมืองของเทวดาเขาจึงใช้สัญลักษณ์เป็นรูปดอกบัว มีอีกธนาคารหนึ่ง เป็นสีเขียวมีใบแบบนี้ขึ้นนะครับธนาคาร กสิกรเขาใช้สัญลักษณ์เป็นต้นข้าวปรากฏว่าต่อต่อมาจึงใส่น้ำคิดว่าต้นข้าวมันจะแห้งตายเนาะ เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งมีธนาคารอะไรอีก ใครรู้จักอีกนอกจากกรุงเทพเอ่อเอ่อไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรมีธนาคารอะไรครับ กรุงศรีอยุธยาเขาก็เลยเอารูปปราสาทของอยุธยามาเป็นสัญลักษณ์เมืองแห่งความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับทองคำนะครับธนาคารอะไรอีก ที่เป็นวงกลมและการที่หกทรง
ออมสิน
อ่าออมสินนะครับข้างบนเป็นรูป มันสอดคล้องกับธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือต้นโพต้นไทรเป็นที่อยู่ของนกกานะครับมีสัญลักษณ์คือพระราชการกรก็คือสายฟ้าฟาดทรงพระนามว่าวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์การเงินเนาะเพราะฉะนั้นทุกธนาคารทุกที่แม้กระทั่งหน่วยงานของราชการเมืองไทยนะครับจะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับเทพทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น การทำงานทางศิลปะนะครับ มันไม่ใช่แค่การใช้ฝีมือเป็นวิธีการคิดนะครับมีการออกแบบมีการไตร่ตรองมีการ พินิจพิเคราะห์แล้วก็สร้างความเชื่อเหมือนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สัญลักษณ์ทางศิลปะจึงค่อนข้างมีความสำคัญเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก่อนที่เราจะเขียนรูปรูปหนึ่ง เราอย่าเขียนแต่วัดอย่างเดียวเราไม่ได้โฆษณาทททไม่ต้องการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นศิลปะคืออะไรคุณไปตีโจทย์ให้ได้นะครับแม้กระทั่งเครื่องแบบเครื่องทรงต่างๆหรือว่า สัญลักษณ์ทางศาสนามันถูกตีความมาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น อันนี้คือหนึ่งในมันดาลานะครับมันดาลาก็คือวงกลมนะครับสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับเอามาประกอบกันอย่างเช่นดวงดาวนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเห็นเป็นดาวอย่างนี้เนาะ ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ก็คือสามเหลี่ยมตัวนี้เห็นไหมสามเหลี่ยมตัวที่หนึ่ง ซ่อนอยู่ สามเหลี่ยมตัวที่สองซ่อนอยู่ สามเหลี่ยมตัวที่สามซ่อนอยู่เห็นไหมกลายเป็นห้าแฉกเป็นที่มาของ คลังอำนาจใหญ่ก็คืออะไรที่มีอาวุธสงครามมากที่สุดมีหน่วยรบมากที่สุดก็คือ อ่าเพราะนั้นทุกอันมันถูกทำเป็นสัญลักษณ์ให้เกิดความหมายทั้งสิ้นเหมือนกันทั่วโลกยันจีวรของพระพุทธเจ้ายันทางตาลปัตรพัดยศเครื่องทรงต่างๆเพราะนั้นสัญลักษณ์ทางศิลปะค่อนข้างมีความหมายครับอ่าวันนี้ลุงหนุ่มก็จะค่อยๆให้ความรู้วันละนิดวันละหน่อยเกี่ยวกับเรื่องวันเรื่องสีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับคราวหน้า ก็ลุงจะบอกอีกทีหนึ่งว่าจะมาโม้เรื่องอะไรคราวนี้ฝากเรื่องมันดารามีหลายน้องหลายคนเนาะอาจจะยังไม่ได้ของขวัญไปแล้วก็มีหลายคนซึ่งได้รับแล้วลุงก็ดีใจด้วยที่น้องชอบใจเนื่องจากว่า ของขวัญที่ลุงส่งไปนะมันเป็นการสุ่มบางคนได้ชิ้นเดียวบางคนได้สามชิ้นห้าชิ้นเพราะนั้นจะเหมือนกับซองสุ่มเนาะแล้วก็ส่วนคนไหนที่เขียนมาในกล่องลุงว่าห้ามเอาไปโชว์ลุงก็สัญญาถ้าลุงไม่ลืมคราวนี้หลายคนก็ถามเรื่องเกี่ยวกับยาที่ลุงกินบำรุงสมองทำให้ความจำดีวันนี้ลุงเอามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเฉลยทีหลัง ปัญหาคือตอนนี้ลุงยังหาไม่เจอนะครับ มันมันยุ่งตรงนี้เดี๋ยวลุงหาเจอปุ๊บลุงจะมาให้คราวนี้ คนที่เรียนศิลปะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีวิจารณญาณวิธีการจำมากมายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น เคล็ดลับซึ่งต้องมาเปิดเผยอย่างเช่น เอ่อเวลาลุงไปในที่ต่างๆเวลาไปจอดรถเนาะลุงก็จะจดไว้ว่าลุงไปจอดเสาไหนเพราะนั้นหลายคนจะลืมเรื่องนี้นะครับลุงก็ กลัวลืม พอจดปุ๊บลุงก็ไปใส่ไว้ในรถครับ แล้วก็ล็อกรถแล้วก็ลุงไปเดินนะครับ วิธีการหาลุงก็ต้องหารถให้เจอก่อน ถึงมาเอากระดาษตัวนี้ได้ อันนี้เป็นเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนศิลปะต้องรู้จักวิธีการคิดนะครับ หลังจากนี้ฝากน้องๆ อย่าฝึกแต่ฝีมือนะครับ วิธีการคิดทางศิลปะ ลุงคิดว่ามันน่าจะทำให้เรามีความสุข และทำให้โลกมันมีอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองสำหรับวันนี้ศิลปะบ้านลุงหนุ่มก็ขอจบลงก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับสตังค์ที่น้องๆให้ไปต่อ ไวไฟ กับไฟที่ไม่ถูกดับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ